ลัคนาราศีตุลประจำปี 2567 เป็นปีที่รุ่งโรจน์และมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง มีโปรเจกต์ใหม่ได้โกอินเตอร์ จะเป็นช่วงเวลาไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีตุลครับ EP นี้เป็นคำพยากรณ์ประจำปี 2567 ครับ จะบอกละเอียดบอกถึงไทม์ไลน์ช่วงเวลาที่ทั้งดีที่เฮงปังและที่ต้องระมัดระวังครับ เรียกว่าบอกกันครบเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ แต่ก่อนอื่นครับ เนื่องในว่าคลิปนี้เป็นคลิป ปีใหม่ครับ อาจารย์เกตเทวาก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่อยู่เมืองไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังการเงินการงานความรักและโชคลาภครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับ ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ อาจารย์ขอเริ่มตามไทม์ไลน์เลยนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าดาวอาทิตย์ครับ จะโคจรได้เทวีโชคเนี่ยในช่วงปลายปีนี้และเข้าไปถึงปีหน้าเลยครับ ก็คือ 17 ธันวาคม ปี 2566 นี้นะครับ อยู่ข้ามปีครับเขาเรียกว่าโชคดีข้ามปีเลยก็ว่าได้ ถึงวันที่ 15 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ครับ เทวีโชคด้วย แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะได้เทวีโชคอ่ะ จะมีโชคมีลาภ เสี่ยงโชคกับเพศหญิงจะนำโชคลาภมาให้ มีเมตตามหานิยมครับ เห็นไหมครับ ดีข้ามปีเลยในช่วงที่พูดเนี่ย 17 ธันวาดาวพฤหัสก็โคจรได้ราชาโชค เล็งลัคนาได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยก็ดีแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวตุลจะต้องลงมือทำนะครับ ขยันสู้ลุยจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่านั่งฟังแล้วบอกว่าดีแล้วก็ชิวๆไม่ทำอะไร อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมดูดวงเพื่อจะบอกว่าจังหวะไหนดี จังหวะไหนควรลุยไม่ควรลุยนะครับ จังหวะเนี้ยลุยได้เลยครับ จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ข้ามมาถึงจังหวะนี้เลยนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์ครับก็ดาวเจ้าเรือนโชคลาภอีกแล้วครับ โคจรในตำแหน่งมหาอุดครับ ก็คือวันสงกรานต์เราเลยครับ 13 เมษายน 67 ถึง 14 เดือนพฤษภาคมครับ 2567 ช่วงนี้ก็จะโดดเด่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตครับ เพราะเป็นมหาอุดครับ และไม่พอนะครับในปีนี้ครับ ยังอยู่โคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับ โอ้โหเรียกว่าช่วง เมษานี่จะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ นะครับ ประสบความสำเร็จ แหมและยิ่งดาวพฤหัสบดีครับ เน้นเน้นย้ำย้ำฟังตรงนี้ให้ดีดอกจันไว้เลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ที่ฟังอยู่เนี่ยก็อยู่ได้ราชาโชคอยู่แล้วได้อุดมเกณฑ์อยู่แล้ว จะอยู่ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับเพราะฉะนั้นชาวตุลเนี่ย มีเวลาอีก 4-5 เดือนนะครับธันวานี่ก็1เดือนใช่ไหมครับแล้วก็30เมษายนนี่ก็อีก4เดือนเป็น5เดือนเนี้ยอยากให้รีบลงมือทำตั้งหลักตั้งตัวปลดหนี้ปลดสินนะครับจะประสบความสำเร็จให้ทำให้ไวเลยนะครับไม่ช้าแล้วนะยิ่ง9มกราคมไปแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าเต็มกำลังเดินหน้าไปยัง30เมษาเลยอ่ะ ก็แปลว่าเราจะต้อง ช่วงเวลาที่ดีๆมีอยู่5เดือนนี้ต้องรีบทำครับ เพราะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีครับก็จะย้ายออกนะครับจากเรือนที่ดีย้ายเข้าสู่ภพมรณะแล้วนะครับก็คือ30เมษายน67ถึง13พฤษภาคม2568ครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะเนี่ยก็จะเรียกว่าจะได้ยากขึ้นช้าขึ้นขั้นตอนมากขึ้นโปรเซสมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นไงเห็นไหมอันนี้พูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังตุล แล้วยังไม่ได้เริ่มอะไรให้เริ่มให้ลุยให้ทำจะประสบความสำเร็จก่อน30เมษายนนะครับแต่ถ้าทำอยู่แล้ว on process อยู่ใช่ไหมครับทำต่อเลยสำเร็จอย่างแน่นอนครับไม่ต้องไปกังวลจะลงทุนจะขยับขยายทำก่อน30เมษายนได้เลยนะครับตรงนี้ เพราะหลัง30เมษายนไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของคือการได้ go inter การได้เปลี่ยนแปลงได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้มากกว่าอยู่ในเรือนมรณะมักจะเขาเรียกว่าอะไรเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างจะเริ่มทำอะไรที่มันฉีกแนวไม่ตรงสายก็จะกลายเป็นดีนะครับตรงนี้ นะ พูดง่ายๆว่าถ้าเข้าเมษาพฤษภาไปแล้วเนี่ย ทำอะไรใหม่ๆ ประคองตัวเองดูแลตัวเองไปนะครับกินตามน้ำไปก่อนก็ได้นะก็จะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไปลงทุนอะไรที่มันใหญ่โตเกินกำลังทำที่พอดีหรือไปทำอะไรที่มันแหวกแนวหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นประสบการณ์เลยนะครับผมดูมาเยอะมากดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยหลายคนมองว่าเป็นพินทุบาท เป็น8อะไรอย่างเงี้ย เสียไม่ดีแต่ของผมอะ ดาวแบบนี้นะไปทำผ่านโลกออนไลน์กลายเป็นดังครับกลายเป็นดีกลายเป็นรวยเพราะอะไร ก็พบออนไลน์เนี่ยไม่ได้เจอหน้ากันจริงๆอะโลกเสมือนจริงมรณะคือโลกอีกโลกหนึ่งนั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้มีแล้วเพราะนั้นเน้นย้ำเลยครับ ไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆหลัง30เมษาหรือบางทีเราก็ประชุมออนไลน์ผ่านซูมผ่าน meeting อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้หรือบางคนจะขยายไปต่างประเทศก็ go inter ตามที่ผมบอกได้เลยไปเลยครับไปแล้วจะดีหรือไม่ได้ go inter ไปหากินไกลๆหน่อยครับอย่าไปหากินในละแวกที่เราอยู่ต้องไปอีกจุดหนึ่งไปอีกที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งอะไรแบบนี้จะดีมากนะครับนี่คือทางของดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนมรณะครับ แต่ก็ฝากอีกนะฮะถ้าเข้าวันที่3ตุลาคมไปแล้วถึง13กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะ68เลยนะครับ อันนี้ก็จะภาคองศาที่อยู่ในเรือนมรณะมันก็จะหนักก็จะเหนื่อยก็จะยากขึ้นครับเห็นไหม ถ้า30เมษาไปแล้วก็ดีถึงเดือน สิ้นเดือนกันยาเข้าเดือนตุลาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าไปทำอะไรหลัง ตุลาพฤศจิกาธันวาอันนี้หนักมากๆเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเน้นประคอง safe low profile อะไรอย่างเงี้ยไม่ action เยอะเนี่ยก็จะผ่านได้อยู่แบบเรียบๆง่ายๆ เขาเรียกเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอย่างเงี้ยแนะนำนะทำอย่างเงี้ยผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ดาวมฤตยูครับโคจรเข้าเรือนมรณะ โดย ภาพรวมมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ดาวมฤตยู7 ปีที่ผ่านมาเล็งลัคนาเราอะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเล่นเรือใบไวกิ้งเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาโอ้โหหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลาแต่พวกมรณะก็จะดีขึ้นแต่ก็ต้องฝากหน่อยในเรื่องของสุขภาพครับ เพราะเข้าเรือนมรณะเนี่ยมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายทั้งตัวเราแล้วก็ญาติพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่มีเกณฑ์เขาเรียกว่าสู่ขิตหรือสู่สุคติ หรือจะได้มรดกก็ได้นะในช่วง30 เมษายน67ไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพผมฝากเลยไปตรวจก่อน30 เมษายน67เลยเป็นอะไรจะได้รับการรักษาดูแลอย่างดีเพราะถ้าดาวพฤหัสเข้าเรือนมรณะเนี่ย ไปตรวจแล้วมันจะเป็นเรียกว่าเจอหมอไม่ตรงกับโรคอ่ะโรคที่ใช้วินิจฉัยผิดพลาดทางการแพทย์เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ดีไงแล้วถ้าบอกก่อนรู้ก่อนก็ไปตรวจก่อนมันจะได้ป้องกันก่อนครับเห็นไหมเราก็รอดแล้วฟังช่องอาจารย์เกตเทวาเนี่ยมันดีตรงนี้แหละครับบอกเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับชัดเจนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นดาวเสาร์กันบ้างครับดาวใหญ่ครับก็อยู่ภพปุตตะทั้งปีเลยนะครับ ก็อะไรพันธุปุตตะก็จะมีโครงการโปรเจกต์กับที่บ้านที่บ้านจะมีอะไรให้เราทำก็ได้อะไรแบบนี้นะครับหรือจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ที่มันต้องใช้เวลาทำไปแต่ก็ฝากอีกแหละครับดาวเสาร์ก็มีภาคองศาเหมือนกันช่วงกลางปีคือวันที่1กรกฎาคมถึงวันที่3เดือนพฤศจิกายนครับช่วงนั้นก็ระวังคนในบ้าน เจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแลดีๆขับรถอย่าไปเฉี่ยวอย่าไปชนประกันอย่าให้ขาดนะช่วงหลังกรกฎาไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายไงเห็นไหมก็บอกกันหมดเลยขนาดนี้เพราะนั้นก็ไปวางแผนตั้งหลักตั้งตัวป้องกันกันได้เราก็ผ่านเราก็รอดแล้วครับไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ ต่อมาดาวราหูอีกครับ อันนี้โคจรเข้าเรือนอริตั้งแต่17ตุลาคม2566ครับ67เนี่ยอยู่ทั้งปีไปย้ายอีกทีก็ปี68นู่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูเข้าภพอริก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆเหมือนจะโดนหลอกง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาบอกว่ารวยเร็วได้ดีนะหรือจะรักกันยืนยงยาวนานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แล้วเพราะนั้นต้อง ฟังหูไว้หูต้องพูดอย่างนี้นะครับแล้วราหูมาจากภพปุตตะปุตตะอริ อริก็หมายความว่า มีการเปลี่ยนแปลงลูกน้องบริวารทีมงานใหม่มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมมองว่าทำให้จบภายใน30 เมษายน67ไปเลย จะดีกว่าหรือ2ปุตตะอริทางแก้คือ ใช้ซอฟต์แวร์ AI เทคโนโลยีมาแทนคนแล้วเราจะสบายเพราะเขาจะไม่งี่เง่าไม่อู้ไม่ลาไม่ขาดไม่สายเห็นไหมนี่ผมบอกทางแก้ให้ครบเลยนะเพราะฉะนั้นใครฟังดีมากงั้นฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นการบอกบุญให้กับคนที่มาฟังนะเพราะนั้นปุตตะเลยคือ ไม่ใช้คนเยอะใช้เทคโนโลยีเยอะๆเช่นกล้องวงจรปิดซอฟต์แวร์โปรแกรมอะไรต่างๆอยู่นี้ก็มี AI มาพูดแทนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย AI กำลังมาแรงนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นให้รู้เลยเขาเรียกอะไร Chat GPT อะไรอย่างเงี้ยไปศึกษาได้เลยนะชาวตุลก็จะสำเร็จร่ำรวยได้หรือจะมีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆให้เราได้บุกเบิกให้เราได้เริ่มใหม่ก็ไปทำครับก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แต่ก็ฝากดูแลตัวเองเยอะๆหน่อยเถอะครับ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้าเกณฑ์เป็นพินทุบาทราหูอยู่ในเรือนอริพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมช่วงกลางปีไปแล้วเพราะนั้นทำอะไรเนี่ยตรวจสอบรอบคอบไม่ผีผามไม่โลภมากไม่ยากจนแน่นอนเพราะถ้าโลภมากก็ลาภหายครับบอกเลยเห็นไหมถ้าเราอยู่แบบ safe safe หน่อย safe mode ประคองตัวเองหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านได้นะครับแล้วเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้าย 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสก็ย้ายเข้าภพสุภะก็หลั่นล้ามีความสุขได้เลยเพราะฉะนั้น ฝากไว้ด้วยนะครับจังหวะนี้ดีแล้วที่ฟังอยู่ไปถึง 30 เมษายน 67เนี่ยทำให้ไวทำให้เร็วเลยหลังจากนั้นก็ชิลๆไปเลยครับหรือจะไปเที่ยวหรือจะอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะหน่อยก็จะช่วยเราได้เพราะพฤหัสเป็นมรณะผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ค่อยช่วยเหลือแต่ถ้าเรายังเข้ายังติดตาม ยังดูแลเขาเขาก็ดูแลเราเชื่อเหอะครับนะ ทีนี้มาดูจังหวะที่ดาวศุกร์เราเด่นบ้างเป็นดาวประจำตัวเราไง9 กรกฎาคม 67ครับถึง2 สิงหา 67ครับนี่ครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหช่วงนี้ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการงานดีเด่นนะครับอยากได้อะไรก็มักจะได้ตามใจหวังตามสมปรารถนาไงเห็นไหมดาวประจำตัวเราดีเราก็ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ดาวอาทิตย์อีกจังหวะหนึ่งครับก็ดาวโชคลาภไงเห็นไหมครับวันที่17 สิงหาคมครับอยู่ถึง17 กันยายนเลยโอ้โหเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะถึงแม้ว่าดาวใหญ่ๆอ่ะราหูพฤหัสอริมรณะก็ตามแต่ดาวเล็กๆก็ดีอ่ะก็แปลว่าจะเป็นจังหวะที่จะ ลืมตาอ้าปากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ7 สิงหาไปแล้วก็คือเข้าครึ่งหลังกลางปีไปแล้วน่าจะโดดเด่นนะครับแต่ก็ฝากไว้หน่อยว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะที่ผมเห็นนะก็คือจะมีดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวมฤตยู4ดวงเลยไปลอยอยู่ในเรือนมรณะช่วงนั้นก็ save ตัวเองหน่อยประคองตัวเองหน่อยก็จะผ่านได้แล้วนะครับแล้วพอเข้ากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเห็นไหมโดดเด่นเลยเฮงปังรวยได้อีกนะครับรู้ไว้ และนี่ครับกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปต่อจากนี้คือดวงโชคลาภตลอดทั้งปี67ของชาวตุลเดือนไหนเวลาไหนโชคลาภเด่นเดือนไหนเวลาไหนที่โชคลาภไม่ดีไม่ควรเสี่ยงควรงดควร save ควร ประคองตัวเองเนี่ยบอกกันครบเราจะได้เขาเรียกว่า ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนเราก็รวยก่อนมีปัญหาติดตรงไหนจะได้บอกทางแก้ช่วงเวลานี้ไม่ดีไม่ต้องไปทำเราก็รอดก่อนเห็นไหม ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ และ เมื่อเราฟังของเราเสร็จแล้วครับมีคนที่เรารักเป็นห่วงใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานบริวารแฟน ไปฟังลัคนาราศีเขาต่อได้เลยเลื่อนไปข้างล่างนะครับก็จะมีให้ฟังเพราะอาจารย์ทำครบ12ราศีเลยฟังกันให้ครบครับอย่าฟังแค่ราศีเดียวเห็นไหมเราก็จะได้รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงจะได้ช่วยกันดูแลปกป้องป้องกันเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุขนั่นเองนะครับตรงนี้แล้วใครอยากดูดวงปีหน้าเจาะลึกก็ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ